สวัสดีครับ ในพระธรรมอพยพบทที่ สิบเอ็ด นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบ เป็นคำเตือนของพระเจ้าที่พระเจ้าเองนั้นได้ส่งมาเพื่อให้โมเสสเองนั้นได้ไปบอกกับฟาโรห์นะครับ และพระองค์เองนั้นได้ <coughs> ให้เราเองนั้นได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์และการที่พระองค์เองนั้นทรงสำแดงความเป็นพระเจ้าเหนือแผ่นดินโลกและเหนือสรรพสิ่งทั้งหลายพระองค์เองนั้นทรงตรัสและบอกกับโมเสสถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไป และพูดถึงรายละเอียดนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะไม่ว่าเป็นสิ่งที่พระองค์จะทรงโปรดกระทำเหนือบุตรหัวปีนะครับของชาวอียิปต์นะครับและก็สัตว์ต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นจิตใจที่แข็งกระด้างของฟาโรห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความโปรดปรานของคนอียิปต์ต่อชนชาติอิสราเอลและมารายละเอียดที่พระเจ้าเองนั้นบอกกับโมเสสให้โมเสสเองนั้นได้ไปบอกประชาชนอิสราเอลให้ <coughs> ทำสิ่งที่ ไปขอนะครับขอเงินขอทองขอทรัพย์สินนะครับจาก ประชาชนอียิปต์ซึ่งการขอในที่นี้ก็ไม่ได้เป็นการบังคับจิตใจแต่พวกเขาเองนั้นก็มีความโปรดปรานในในจิตใจต่อชนชาติอิสราเอลรวมถึงข้าราชการของฟาโรห์เองนั้นเนี่ยก็มีความยำเกรง ต่อโมเสสนะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเองนั้นเนี่ยได้ทรงกระทำอยู่เหนือชีวิตของมนุษย์ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนชนชาติของพระองค์คือชนชาติ <coughs> ในความเชื่อหรือคนนั้นจะไม่ได้เป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าก็ตาม ทำให้เราเองได้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์ครับ เพียงแต่มนุษย์เองนั้นไม่ได้รู้จักกับพระองค์แต่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่สร้างมนุษย์และทรงเป็นผู้ที่ปกคุมปกครองชีวิตของมนุษย์ ฉะนั้นเอง <coughs> ไม่มีกำลังของมนุษย์คนใดไม่มีสติปัญญาของมนุษย์ผู้ใดนะครับหรือไม่มีใครที่จะสามารถ ต่อสู้หรือต่อกรพระเจ้าได้ ฉะนั้นเองในมุมของเราที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เราเองนั้นอาจจะเป็นผู้เชื่อในประเทศไทยที่มีคริสเตียนน้อยมาก <coughs> แล้วก็เมื่อเราประกาศเมื่อเรา <coughs> พูดถึงจุดยืน ในชีวิตของเราเองนั้นก็อาจจะมีคนที่ไม่ได้เชื่อนะครับแล้วเราก็มองว่าเอ๊ะเราจะ ให้คนทั้งหลายรู้จักกับพระเจ้านะที่เราเชื่อได้อย่างไรให้คนทั้งหลายเองนั้นได้ยอมรับพระเจ้าอย่างที่เรายอมรับและเชื่อในพระเยซูนั้นได้อย่างไรได้อย่างไรนะครับ สิ่งสำคัญที่เราต้องตระหนักเอาไว้อยู่เสมอนะครับก็คือว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างและทรงอยู่เหนือชีวิตของมนุษย์และพระองค์นั้นทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะทรงโปรดกระทำให้จิตใจของคนเหล่านั้นได้หันกลับมาหาพระองค์แต่แน่นอนครับพระองค์มีวิธีการของพระองค์แต่ชีวิตของเราครับคือเป็นผู้ใดชีวิตของเราคือผู้ส่งสารเป็นผู้สื่อสารเหมือนโมเสสครับเป็นผู้ที่ส่งสารและสื่อสารถ้อยคำของพระเจ้าไปหาฟาโรห์ <coughs> เราก็เป็นคนที่ต้องส่งสาร และสารที่พระเจ้าเองนั้นเนี่ยได้ให้กับเรามาเพื่อที่เราจะต้องไปสื่อสารกับผู้คนที่ยังไม่ได้เชื่อในพระเจ้าก็คือเรื่องอะไรครับข่าวประเสริฐแห่งองค์พระเยซูคริสต์เพื่อปลดปล่อยเขาออกจากความตายเพราะว่าพวกเขาเองนั้นต้องอยู่ในความตายนะต้องโทษและต้องพิพากษาเนื่องจากพวกเขาเองนั้นยังอยู่ในความบาปและผลในความบาปคือความตายดังนั้นเองเรากำลังประกาศข่าวดีเพื่อปลดปล่อยพวกเขาเองออกมาจากความตายแต่ถ้าพวกเขาเองนั้นดื้อดึงเขาก็ต้องรับผลแห่งการตัดสินใจของเขาและรับผลตามความบาปที่พวกเขาเองนั้นได้มีอยู่แต่ในขณะที่เราเองนั้นประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เราก็ต้องประกาศด้วยความมั่นใจในพระเจ้าเราก็ต้องประกาศด้วยความเชื่อในความรอดที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์ เพราะว่าทางทางของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ทางเลือกของมนุษย์ที่มนุษย์อยากจะเลือกหรือไม่เลือกแต่เป็นทางเดียวแห่งชีวิต ที่เราเองนั้นกำลังประกาศออกไปเราจึงต้องมีความภาคภูมิใจเราจึงต้องมีความหนักแน่นเราจึงต้องมีหัวใจแห่งความกระตือรือร้นที่จะประกาศแผ่นดินของพระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ และโดยตระหนักถึงการอัศจรรย์ ที่มาจากพระเจ้า เพียงแต่ให้เราเองนั้นได้เชื่อและพึ่งพาพระองค์และกระทำในสิ่งที่พระองค์เองนั้นได้ทรงบอกให้เรากระทำพระเยซูตรัสกับเราครับและบอกกับให้เราทำอะไรครับให้เราเป็นพยานฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์และอะไรครับให้เราเองนั้นทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์เพราะว่าหมายสำคัญและการอัศจรรย์เองนั้นจะรับรองนะครับข่าวประเสริฐที่เราเองนั้นได้ประกาศออกไปว่าพระเจ้าที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์ที่เราเชื่อยังทรงพระชนอยู่และเป็นพระเจ้า อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งอย่างแท้จริงฉะนั้นเองหนุนใจพี่น้องนะครับที่เราจะเป็นคริสตชนหรือคริสเตียนที่กล้าหาญที่จะประกาศข่าวดี ประกาศข่าวแห่งความรอดคือข่าวแห่งองค์พระเยซูคริสต์ ให้ผู้คนที่ยังไม่เชื่อในพระองค์ได้รับรู้ข่าวสารนั้น และเราคาดหวังว่าเขาเองจะตอบสนองและตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างที่เราทั้งหลายเองได้เชื่อในพระองค์ขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องนะครับให้เรามีใจที่กล้าหาญที่จะประกาศข่าวดีมีความเชื่อและไว้วางใจในฤทธิอำนาจของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ